ผิดถูกยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะทุกคนอ่ะ ฟันที่เก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามนะคะ แล้วก็ เน้นเม็ดเดียว นะคะย้ำนะว่าต้องเป็นอ่าเป็นเพียงแค่แนวทางอ่ะเม็ดเดียวเก้าหนึ่งนะคะ นะคะจบเลยจบปิ๊งเลยค่ะ เก๋ๆค่ะแม่ เม็ดเดียวเก้าหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะห้าหนึ่งเก้า ฮานอยนะคะ ฮานอย ใครแคปแล้วกดเลขเก้าได้เลยจ้ะ นะคะ อ่ะโอเค ดูดไหมเอ่ย ดูดไหม ดูดนะ แต่จะดูดช้านิดหนึ่งนะคะคุณแม่ใจเย็นๆนะคะ อ่ะลาวเดี๋ยวรอสักครู่นะคุณแม่ลาว นะคะลาวรอสักครู่นะคะ อ่ะ โอเค อ่ะโอเคค่ะแม่ โอเคขอทุกคนโชคดีค่ะผิดถูกยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ